ป้า
ส้มตำพาปายาส้มตำพาปายาส้มตำพาปายาส้มต
เออมาเข้าตาได้เข้าตาได้
จะเป็น
เอ๊ะ
จะ
ำบอกอาลิสันคิดสอน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จับมือให้มัน เอ๊ะ
โอ้
อืม
จิ้มขาแล้วสลี
โอ้แสดง
ตาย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 กะปิยังบ่ออกครับ
แสบอยู่ แกป่นจุกุจุกนมื้อนี้กี่ก็จะพามาเฮ็ด
เด็ดเลยโอ้ยมาตำหง
ตำหุ่ง
พามาเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดตำหง
ตำหุ่ง ก่อนอื่นเราก็จะ
เอาเลยซะก่อนเอาก่อนอื่นนี่
อืมเอาเลย
เอาเลยเสื้อกวน
อืม
ตำเนี่ยกวนสีเท่าตำโมโหน่ะเท่าสีเอาเลยเสื้อกวน
เอาหุ่งซะก่อน
เอาเลยแล้วเต้เท่าเลยเอา
ที่ได้กินหมดเนาะ <laughs> เออตามเตือนแล้ว
เอาสินางเบิ่ง
เอานั่นมา
เอาเออ
อ๋อโอ้ อันนี้นี่นี่
เออ
อ่ะ
เอา
คนมาเหอะซะ
เกลือบ่ต้องเอาบ่บ่ต้องซอย
ต้องช่วย
เวลาแค่ซอยแล้วกี้มันจะบอกเป็นกินแท้
เสื้อบ่เสื้อบ่เสื้อเลยเสื้อ
บวงดิ
เสื้อเลยก่อน
เอาบวงนี่เลยเหรอ
อืม
เออพวกนั้นจะ
ตักมาเอื้อดได้
อืม
อืมตักเบือดกันเลย
มาเฮาก็จะเสื้อนี่
ว่ามันหม้อเสื้อเลยเอาเลยนั่นน่ะ
เสื้อขนม ก่อนก่อนที่เราจะซื้อขนมเราต้อง
บุย
อืม แซ่บแซ่บ เอาเลยเนาะ
แม่นเลยข้างนอกเสื้อข้างนอกก่อนเนาะเออเอา
เอาเลยขนม
เออข้างนอกเข้าไป
เราต้องซื้อแบบ
โอ้ยเออเอา
เราก็จะซื้ออีก
เสื้อเลยเสื้อข้างนอกตึมข้างนอก
ขนม ปกติต้องซื้อเองก็นี่ประมาณนี้ สองบวง
บ่บอกแล้วแต่ว่าบ่บอก เออโอเคเสื้อข้างนอกก็นอกอันนี้เนาะแล้วเลยเสื้อตึม
แล้วก็ น้ำตาล
เออน้ำตาลเนาะข้างนอกกับน้ำตาลเด้อเจือเด้อ
จือเด้อเสื้อขนอกับน้ำตาล
เสื้อข้างนอกก่อนทำอินแล้วน้ำตาล
อืม
<laughs> ตายอ่ะซีมีการซีมข้างนอกอีก
ซิมน้ำตาลก่อนมันจะหวานบ่
เออน้ำตาลเนาะยันน้ำตาลปลอมในคันหวานจังมีน้ำตาลแท้
อ่า
แม่นบ่
อืม
แม่นอยู่เออคือไอเดืองอยู่ซะนะ แล้วเอาเสื้อเนาะ
เพราะว่านึกว่ามันเป็นเป็นยาง
อืม จะได้กินบ่มื้อนี้นี่กะว่าจะแล้วบ่
จะแล้วอีกในมือนึง
เออ
ครึ่งมือ เพราะอันนี้มันตำราคาแพงสุด
โอ้ยตำเฮ
ตำตำหกแสน
เออเอาเอาตำตำไป
เออเออ
หกแสนหนึ่งเนาะ
เอาแสนนึงไปให้เขาหมอดีกว่าส่งน้ำดีกว่าบ่
แม่นแม่น
อืม
มา
โอ้ย
เราก็จะเฮ็ดอะไรอีกวะ
เดือนนี้กันสิได้กินบ่
มันก็จะอัดอัดก่อน
เออ
อัดก่อน
อย่าปอกเม็ดแม่แต่เห็ดจอกร้อนๆอ่อน
บ่ในนั้นเด้อในนั้นเด้อบ่ปอกในนึงละปอก
มาเขาซิมมันก่อน
เอาตำนี่ให้มันแล้วนี่นะ
ตามมานั่นสึกว่า
มันเผ็ดให้เขาซิมมันก่อนเลย
วุ่นเลยเขา
อ่ะเราก็จะ
ซื้อเลยตื้อมานี่เอา
ตำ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 
เอา
อุ้ย
อินอยู่เดี๋ยวตำก็ตำดีๆไม่คันตำนะ
เออโนเกียดผิดสูตรแต่ก็ตามไปก่อน
เอามือเพชรจะไปซื้อเหรอมือไปซื้อ โอ้ย
เอามือโคนี่เนี่ย
เลือดอยู่กันเลย
เอา
เอ๊ะอย่าเซอร์น้ำนั่นบ่มันต้องเซอร์ตามสูตรสามหน่วย ห้าหน่วยพอ
นั่นนี่เหรอเออเอา
เออ บ่ก่อนอื่นต้อง
มือโคซื้อป่ะ
เซอร์แล้วมันบ่ซีตาบ่นี่น่ะ
ซื้อซื้อบ่มือโค
เอิดโค
อืม
บ่อยากเซอร์ปันเลยยานกินเซอร์มันจะโคเขามันเผ็ดเอง
อืมเออเอาซื้อแต่มือรีบ
เออเซอร์เซอร์ก็ได้เอามาเลยไหม
เอา
หน่วยเดียวพอ
ซื้อเนี่ยท่านนะตามตามตามซะ
ล่าสุดในห้านนี่หัน
อืม
มาสั่งอันปีนี้ปีหน้าจะได้กิน
นั่นแหละ
<laughs> คอนเซปต์ของห้านเฮาก็คือสร้างปีนี้ปีหน้าจะกินเนาะโอเค
แม่นเพราะว่ามันก็ตามซื้อห่านอยู่แล้ว
จับพวงเลยแม่จับให้มันคือได้ไหม
ซื้อห่านตามเวลา
ตามเจอพอค่าเออตามเจอพอเออเอา
อืมน้ำใจพ่อค้าว่าพ่อค้าจะได้กิน
เอาตามตาม จะได้กินบ่ละบัดนี้โอ้ตายแล้ว
เมื่อกี้บ่อยากออกแห้งเห็นยานว่าบ่รักจะได้กินโคก
อืม โอ้ยแนมเลยไหมตามเลยไหมให้มันหมุน
เออกี้เอา
เสือเจือเนอะ
ซื้อมันซื้ออัน
อุ้ยกี้กี้ลืมเด็ดอันนี้ออก
ซื้อขนอแล้วเลยอันซื้อน้ำตาลเนาะ
อืมซื้อน้ำตาลเนาะเท่านั้นแล้ว
เกลือเราบ่ต้องเสิร์ฟก่อน
โอเค
เออตามแต่มันมีพวกกินหรอกตามซื้อหันรถ
เออเออกี้กำลังว่าจะซื้ออันนี้ค่ะเนี่ย
เออแม่นเลยนี่
อันมะกอก
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เจ้าหน่อยนึงเอาเนาะ
ซอยซื้อมือกี้นี่
เจ้าหน่อยนึงเอาเนาะ
ซิมมาก่อนมะกอกเสียบไป
เอา
การซิมก็เอง กับแล้วกะปิซื้อบ่ปลาแดกซื้อบ่
ถ้าสมเลย
เอ้ยคุณผู้ชมเอ้ย
โอ้ย
อยู่ซื้อผู้ไรกดกดงองอ
เออได้ละเนาะ
อย่างไรเดี๋ยวหน้าก็
ยังเลยบ่
มังนาว
หน้าก็ตาเธอเนาะ
ซื้อป่ะ
มา
อ๋องามมาบ่ซื้อ
เซอร์โอ ตำสม
อืม
ขึ้นต้นด้วยสมเราก็ต้องให้มันสม
ก็มันก็ก็สมแล้วล่ะ เฮ้แม่นไหม
บ่สม
อุ้ย
โอ้เออ
อาบน้ำอยู่ว่ามันเศร้าเลยใช่ไหมย่อยเขียนอยู่นี่ไหน
อืม
เออเนาะสะแต่ผมหรอก
โอ้ตายตายแล
โอ้ ล่าสุดว่าอาบ้แล้วจะว่าเจ้าอาบแล้วตา
ว น้ำกับอาเอ
บ่บ่แม่นเลย
แต่ผมเอ อ
อตายแล้ว
อันนี้มันมันมันบ่ได้อาบแม่
ล่าสุด
ตัว
บ่
เดียวเขาเลย
ฟังก่อนฟัง
คือ
อาบแล้วสว่าง
ก่อน
บ่บ่บ่ฟัง
ฟังก่อน
ล่าสุด
ฟังก่อนอันนี้นี่แม่นบ่บ่ได้อาบแต่ว่าผมนี่สะอยู่เอาผมเฮ็ดก็ได้
ที่กินเยอะเลยที่ตำเยอะถ้ากินอยู่นี่นะ
เจ้าว่าสร้างปีนี้ปีหน้าจังไดกิน
มันเซอร์เซอร์ข้างนอกก่อนมันว่ะ
กินแล้วอย่าหนีเด้
เออ
เป็นเป็นผู้ใดตำใส่ขนอ
บีบมะนาวกับโอ้ตาย
Jackey ตำใส่ขนอสมบอก
อืม jackey ว่าเอาขนอเสื้อกวนแล้วจังเอาน้ำตาล
อ้าว
อืม
เสื้อสิว่า
อืมไม่
ไม่ต้าว่าตำใส่โคกสินะ ตำใส่โคกขนาดไม่ได้ตำใส่ขนอ
โอ้ย ได้ได้ได้แล้วตาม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 เอา
อืม
ส้มตำพาปายาส้มตำพา
เออมาเข้าตาได้เข้าตาได้
อืม
ปายาส้มตำพาปายาส้มต
จะเป็น
เอ๊ะ
เจ็ด
ำบอกอาลิสันคิดสอน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืม
โอ้
จับมือให้มัน เอ๊ะ
โอ้ อืม
ดิ้นขาดแล้วเลีย
อืม โอ้เสร็จแล้ว
ตาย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 กะปิยังบ่ออกครับ
แสบอยู่
เออ
บ่มาเอื้อดยังหมดนั่น
แซ่บอยู่
ซูมซูมกล้องมาซูมเบิ้งมาซูมเบิ้งว้า
รักตา
กี่เปิ้ลห่านคือจะบุหลอดลงนะ
ทีเดียว
<laughs> โต๊ะเลย
หา หากระหัว
มาแล้วก็ปลาแดก
เอาไปได้ก่อนโอเคเสือถอดเลยปลาแดง
เซอร์
เสือถอด
สองวง
สองบนโอเค
เออระวังเค็ม
หนึ่งบวง
ครึ่งนึงอันนี้นะครึ่งนึงเอาพอ
ขึ้นขึ้นโอเคโอเคอ่ะ
อืมพอละพอละ
เฮ็ดสูตรอันอันนี้เมื่อกี้
อืม อ่ะแล้วเลยใช่ไหมนี่
แล้วก็ เฮ็ด
มะกอกมะกอกเสแหละ
ฮะ
เซอร์แล้ว
เสือเลย
เฮ็ดตามสูตรกินเลยเนาะ
อืม
เซอร์เลยก็เซอร์เนาะ
อืม
เออเซอร์กันหิมก่อน <laughs> มาเราก็จะเริ่มจาก
เสื้อใจได้ไหมมันจะแซ่บ
ยิบเลยเอาวงตักมันจะบุแสบมันจะบุนัว
ตามเจลแล้วนะ
กูมาลุ้นกับตำส้มนี่เนาะ
ฉันหิวข้าวในเดือนกิน
ยันลูกค้าเตะทีมอยู่
บ่เป็นเลย
ไหนแล้วไหนแล้วเออไหนแล้ว
เพราะว่าห้องลูก
มาเอาไหนมาให้กินไหม
กันหูว่าห้าเรือยุติอันเดเป็นอย่างนี้ยุติเด้อจากกันไปเอาระเบิดไปนั่ง
ปอค่าพาลม
บ่
โล
ต้องเสื้ออีกหน่อยนึง
สั่งมื้อนี้กินปีหน้า อ๋อเป็น
มันมันเขากี่เสื้อปลาแดกเอง
เชื่อไรรสยามาเค็ม
เออเออเสื้อรถเสื้อรถ
เนาะเสื้อปลาแดกเอง
เสื้อเม็ดหั่นน่ะ เออ
เดี๋ยวคนละครึ่งเนาะ
อืม
ได้แล้วมันไกลเคิงแล้วได้แล้ว
เอาสลัดเสื้อนั่น
ก็อาเป็นเสื้อเลย
โอ้ย
ตามเจอบ่ค่ะมันน่ะ
เออ
มันสิบ่เป็นกิน
เห็น
มีเฟอร์เซอร์เสือดำเขาไว้กลับดอก มันจบครบโอ้ย
เออ
เบิ่งมันจับซาก
นั่ง นั่งพับแผบอีกฮะ
เบิ่งมันจับซาก
ใช่
บ่ทรงทรงอันนี้มันมันบางแล้ววันนี้ทรงสลิปกี้มันเลยเยอะมันเลยตึงขึ้นก็เจอบ่
ใช่ ใช่แล้ว นานมีตึงอยู่อ่ะมีตึงอยู่อ่ะ
เขาบ่ได้ว่าเลยเขาว่าเรื่องพับแผบเขาว่าพับแผบ
มีตึงอยู่อ่ะกี้
เออทุกมื้อนี้มีเหี่ยวกับบุญแล้วเนี่ย
เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยเป็นน้ำบ่
แนบ แม่นเลยแนบ
อืม
จำดีๆไหม
ตำแม่ตำแม่เฮ้เส้นมันยังแข็งอยู่นี่เจ้าตำแม่
มันก็แข็งมามันยังเฮสุกอ่ะ
เออเว้ยตำเสื้อแห้งนะแม่
เออทึกตามันทึกตา
เออคนคน อย่าตำซื้อโอ้ตายละเออเอา มัน
เจ๊ก็ให้ตั้มสื่อเลยตั้มเบลไป
เต้นเต้น จะได้กินไหมเนี่ยคนนอนหลับพากิน
เจาะเจาะเบื่อแล้วส้มตำอยากโดน
ตำให้มันแล้วให้มันจี้เมืองบัดนี้เอาเป็นและบ่ยังวะ
เป็นละกี่หักบอกหรอกต้องถาม
อ่า เออโอเค
เออข้าสั้นก็เป็นนอนก่อนเด้อ เป็นนอนก่อน
ดูเป็นนอนก่อน
ก็บอกอยู่ตำมื้อนี้เลยกินสัตว์นะเสือแหละวันนี้
ทำสัน
อืม
นะ
ทำสันนี่นะกินสันนะ
โอ้ย
พอแล้วเนาะ
ซีเมืองแม่แซ่บหมดแล้ววะเนี่ย
แล้วแต่
ไม่ถูกกินไหมไอเลยลืม
อืมอันนี้แหละอันนี้แหละ มักตายใช่ไหม
โอ้ยกินยาประคันเฮงได้แม่
อืม
ยัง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 ไม่ได้กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังไม่รู้ว่าสำนักเครื่องกับเส้นมังหุง อี เค็ม
เป็นอะไร
ท้องหมอ
เออเออ
อ่า
คัน
กะปิ
กะปิ
กินกะปิขึ้นเอง
กะปิเอง ซอยแกนใส่รถเกี่ยว
บอก กะปิขึ้นดังเลย
อ๋อ
ซอยใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมล่ะ
เอาน้ำตาลเซอร์อีก
น้ำตาลเซอ
บ้างลองสิมึงดู
เอออย่าเฝ้าซีมยังให้แล้ว
เออตามนี่ เค็มกะปิ
เสือแล้ววันนี้นะ
มะนาวเสื้อมะนาวเสื้อ อืมมะนาว
นั่นแหละพอรักกับบีมมาก
ได้แล้วได้น้ำตาลน่ะ
พอแล้วน้ำตาลนะ
โอ้โหตกสมิธเลย
นัวมาก
แน่เนี่ยตำบ่เฮ็ดแหลกเนาะ
เนาะเสื้อเสื้อกันเนาะ
เบิ่งเส้นยังนั่นอยู่
นัวมากเลย
นั่นเอาขนอซื่อเนาะ
เออเออนัวขนอใจเบื่อ
เด้ขนม
บ่แป้งนัวหั่นแหละแต่ซื้อ
แป้งนัวมันว่าขนอ
เออ
อ้าวเขาเอิ้นแมงนัว นึกว่าเขาเอิ้นขนมเออเสื้อเรากินซิมนะ
บ่เฮ็ดเฮ็ดได้ตำซ้ำเนาะ
อืมหวานเจี๊ยบเลย
หมดมือกับไม่ได้กินเลยตามใจ จีจ้างไปตามแท้ๆแบบนี้กี้
ฮะ
ถ้าจีจ้างกี้ไปตามค่ะ
ซีมามาเนี่ย
บอกอันนี้ยังเฮ็ดไรเงินเขาก็เฮ็ดธรรมดาแต่ก็ไรเงิน
เอาซีมา
เนี่ยอันนี้เซิร์ฟไหม
ซีเบิ่งก่อน
มา
สีมาก่อน
พอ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 
จางเออจางหรอก
พอรักยี่ฟ้าซิมมาพอข้าซิมก่อน
อืม
โอ้โห
นัวมาก
เป็นอะไร
เอามันไปฟังเอามันไปฟัง
อืมเอาเสื้อ
เอาเอาเซอร์ตื้อแม่มาหุงเซอร์มาเลยซ่านะ
ซะซะ โอ้โห
คันบอกกินก็เต้กี่กินเบิดโอกี่ว่าแซ่บแล้วสำหรับกู
อืมเอาเสื้อซ้ำซ้ำมหงน่ะ เสื้อซะเอาเสื้อบ่อีเอามหงซะ คือสิบ่ได้บ่ได้เอาเถื่อหรอก
เอื้อน รู้สึก คือเงียบ
เขาทาเมื่อยทา
หึ
ยังเงียบบอก
กิน
เมื่อยท้า
เมื่อยทาแล้วบ่
นี่ก็เมื่อยเจี้ยนพร้อม
อืม
โอ้ยอย่าเซิร์นนะเนี่ยมันเอื้อนน่ะ อย่าเซิร์นแล้ว
เอามาหุงเซอร์เราก็ต้องเสิร์ฟประเดี๋ยวตื้ม
ซิมบางคน มันเกิดมันยังเค็มยังนัวอยู่
อีเสียมโฮงล่าบ่นี่
มาก็อย่าตำเองที่จะตำเอง
เออเออให้มันเข้าก่อน
แล้วมันเข้าเลยคันเข้าแล้วกี้ก็ทำให้ตำอะไร
ตำ
มันจะเข้าเลย
ตำก็ไปแล้วจะคือเป๊ะๆอยู่อ่ะ
อื มมันเข้าตากินเอง
เอามานี่
อืม
เย็นนะวันนี้
อุ้ยเมื่อกี้ฟงสปากี้คำเสียบอ่ะ
อืม เอา
จิ้มมึงดู
ซีมือนี่
จะเฝ้าซิมหนูจะของงานซิมมันเนี่ย
จางนัว
ถ้าลูกกี้ตำหรือรักตำเนี่ย
พลัก
เอา ตามตามตามแม่ตามแม่อย่าซิมแม่โหค่ะ ตามอย่างเดียวแม่
เติมมะนาวซะเติม
มันผสม
เติมหมดหน่วยมะกอก ตำมะกอกทำมันเละๆฮะ ถ้ากินจนเมื่อยถึงเงานอน
มะนาวเม็ดเหรอ
เมื่อกี้ซื้อมาหาหน่วยเม็ดเนาะ
พอแล้วขนาดแซ่บแล้วแซ่บแล้วกี้
บ่แบบ บ่กี่เป็นคนบ่อันแบบห่านกินนะบ่ขี้ที่เคืองมีเลเซอร์เมิดก็เจอบ่
ตามจนย่อมหมดแล้วนะ พอแล้ว
ไปบดเลยบ่
ไปเรียกเชิญหน่อยนึง จังไปกิน
ชิมกันเด้อ
เปิด เอาทูขี้เบิ้งมานี่เอาทูคีบชิม
ไม่อยากให้ไม่อยากให้
ตากองก่อนเจอก็ประมาณนี้เด้อ
มาเดียวมาเดียว
โอ้ยมือเด้อเนาะสิเดียสิเตือ
กินนี่ไปเลย
เสื้อเหล้า อินอยู่นั่น
เออ
คนอื่นตำเด้อไฟซาคนนี้ตำชินอนหลับ
ไม่น่าบอกมันตำเลย
กูตำเองจบ
เอาเอาจานมา
ปานบดได้หรอบัดนี้
คันสมมุติเขาจ้างที่ไปตำสี่ร้อยล้านเลย
สี่พันกีบก็ยังงำยากเลย โอ้เสียแล้ววันนี้นะ
โอ้ยพอละเอ้ย
โอ้ โอ้โห จับไหมจับจานไหมเอาจะคือเอาเออ
เอาใส่เลย <laughs>
นี
อ๋อ่ เขาจะต้องเทิงมันเป็นภูเขาเอเวอเรสต์โอ้
เอินห้านเลยก่อนเอินตามจากห้านเลย
อันนี้แมนห้านตำ
ตาม
อันนี้แมนห้าน
ตามใจพอค่า
สั่งปีนี้ปีหน้าได้กิน
เออมันจะทอกจะโชงหัน มาซะว่าจะบุแล้วจะเถื่อ
ลองเรื่องว่าได้ปีหน้าเลย
ว่าจะบุแล้วจะเถื่ออ้าวเอาเอากินมาเนี่ยชิมเบิ้ง
ที่เขาซิมหมักแดงเลยเลย
เอาตำหงชิมมันเต็งมาดิกินมาแม่ตำหงเจ้านี่ โอ้ย เบิ้งเบิ้งเป็นกินบุล่ะ
เป็นหน้าเม็ดดอกยังวะ ไปสองหน้ามาเลย
อืม
ไปเลย ไปเลย
ครับ
ที่ก็ไอกันเจอเพื่ออยากกัน
เออ jackey กับกันเตอร์เพื่อให้แฉกว่า สูสีกันซ้ำกันซ้ำกัน
กี่เหอหลานหนึ่ง jackey jackey
แซ่บแซ่บแซ่บเบิดทั้งสองคือเดียว
พ่อว่าก็เฮ็ดสูตรเดียวกับไอกันเจอ
อืม เอาชิมคำนึงก่อนไหมเราจะปิดคลิปเลยใช่
มาทีมกันเนอะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เล่าซะก่อนนะ
เค็มบ่
สม
ได้อยู่
อืม
มันบอกฝีมือฝรั่งฝรั่ง
หวาน
ฝรั่งฝรั่งก็เก่งงู
หวานมะกอก
พลังน้อยกับเก่งอ่ะ
บ่เผ็ด
เก่ง เก่งถั่วเลยไอ้ลักตำ
จะกินปุ๋ง
อำเอิญมาอำเอิญมา
อืม
ตำอีกมาตำมาแตงอีก
ตำแตง
ตายแหะตำได้แหะ
ปิดคลิป ลมยาวแล้วจะกินหน่อยเอา
มาเกิดกันนี่มาเกิดกันนี่
ไก
มา
คือก็เลยให้ตกตาโอ้
ห้องก็จะขอบเจอที่เบิ้งเนาะ จากรายการ อะไรวะ
แล้วกี้เอ็นเมนูใจ
อืม
เมื่อกี้ เห็ดเมนูห่าน ตามสานีได้กินสานาเนาะ
เออ
ก็จะมาขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้แต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปเราขอเห็ดอันนี้เงียบกันเด้อเงียบเงียบ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์
เฮียเฮีย
เศร้าซะ นี่แม่เฮ็ดนี่แม่นี่นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินนี่แม่มากนี่
เออ
นี่เฮ็ดเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เราจะปิดคลิปจ้ะ
<laughs> ดี